ยิ่งกว่าเรากินส้มตำใส่พริกแบบหนึ่งกำมืออะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับการ review อีกแล้วค่ะแทนวันนี้เราจะมา review บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งได้ยินว่า มันเผ็ดมากๆเลย หน้าตานี้ไม่น่าจะแบบอยู่ในประเทศไทยนะคะเนี่ยจากแพ็กเกจ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขามาจากไหนนะ เดี๋ยวแบบ หาที่มาหาที่มาพลิกดูก่อนนะคะ ว่าเป็นบะหมี่จาก ชนชาติใดในโลกหรอ เจอแล้ว นี่ค่ะ เป็นบะหมี่จากมาเลเซียนะคะ แต่ก็ได้อย.ไทยนะ ก็น่าจะเป็นของนำเข้าแหละ ไปเจอในซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นบะหมี่ Ghost Pepper Spicy Chicken นะคะ Dry Bag Noodle โอ้โห น่าจะ น่ากินอะดูท่าแล้ว เรามาดูด้านข้างค่ะว่าเขาเขียนอะไรไว้บ้าง นี่ นี่น่าจะเป็นเลเวลความเผ็ด ดูสิ Ghost Pepper นี่อยู่อันดับต้นๆเลยค่ะทุกคนคะ Warning ค่ะเป็นคำเตือนดูนี่ค่ะทุกคน มีอยู่สามข้อนะคะ Eat it Survive แล้วก็ Announce it นะคะ ข้อมูลโภชนาการค่ะ ซึ่งกระปุกนี้เราก็น่าจะได้พลังงานประมาณ สามร้อยสามสิบหก กิโลแคลอรี่นะคะทุกคน โอเคค่ะ ได้เวลาแกะห่อกันแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะ โอเค ตอนนี้เราแกะพลาสติกออกแล้วนะ แล้วเราก็ ทำการ เปิดฝาค่ะ แค่นี้ ข้างในก็จะมี ส้อม แล้วก็ซองเครื่องปรุงนะคะทุกคน หนึ่งซองถ้วนนี่ แล้วก็เส้นนี่ค่ะทุกคน เป็น bag noodle จริงๆค่ะ เส้นสีดำเลย นี่นะคะเราใส่น้ำร้อนเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ปิดฝาไว้นะคะ ให้เส้นมันนิ่มก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปรินน้ำออกนะคะ ทำเป็นบะหมี่แห้งกันค่ะ โอเคค่ะ ประมาณห้านาทีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่าเส้นบะหมี่เป็นยังไง นี่ค่ะ ก็น่าจะพอดีแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปรินน้ำออกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงมานะคะ นี่นะคะ เทน้ำออกแล้ว แล้วก็เทเครื่องปรุงใส่แล้วด้วยดูดิ สีเครื่องปรุง เดี๋ยวคนแล้วก็ชิมกันเลยนะ โอเค เรากำลังคนให้มันเข้ากันนะ กลิ่นมันเริ่มหอมๆแล้วอ่ะ ดูดิ มาชิมกันคำแรก นี่ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่มค่ะทุกคน ทุกคนคำแรกนะ อื้อหือ เผ็ดมาก โอ้ย เผ็ดสุดๆอ่ะ พริกแบบ ตีขึ้นจมูกเลยอ่ะ แล้ว ยิ่งกว่าเรากินส้มตำใส่พริกแบบหนึ่งกำมืออ่ะ โอ้ยใครชอบเผ็ดนะ ต้องไม่พลาดเลยนะคะนี่ค่ะ Ghost Pepper Spicy Chicken เนี่ยเผ็ดมากสุดๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการ review เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปกินน้ำก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โคตรเผ็ดเลยอ่ะ